ติดตามแล้วพิมพ์คำว่าติดตามแล้วพร้อมกับขึ้นผู้แชร์ด้วยนะคะเพราะว่าจะโอนจะโอนให้ห้าพันนะคะสิบคน เห็นเลขอะไรคอมเมนต์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยหนึ่งสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยคนดู สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยคนดูใครเข้ามาแล้วนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์สามหมื่นสองพันคนดูใครเข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์สามหมื่นสองพันคนดูใครเข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์
คำศัพท์หน้าจอตา
นะคะ ใครที่แชร์แล้วนะคะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาคอมเมนต์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยใครกดติดตามเพจที่หนึ่งปักหมุดแล้วนะคะกดแชร์ไลฟ์สดให้ด้วยนะแล้วพิมพ์คำว่าติดตามแล้วเดี๋ยวหนึ่งจะปักหนึ่งจะทักไปให้คนละห้าพันหนึ่งจะทักไปหาแล้วโอนให้คนละห้าพันเดี๋ยวจะปักหมุดแล้วค่ะเดี๋ยวจะปักหมุดให้คนละห้าพันสิบคน เดี๋ยวจะปักหมุดให้คนละห้าพันสิบคน มือไม่นิ่งมือไม่นิ่ง สวัสดีสามหมื่นสามพันคนดูใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจที่ปักหมุด สามหมื่นสามพันสองร้อยคนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจที่ปักหมุดใครกดแล้วนะคะพิมพ์คำว่าติดตามแล้วมาและเดี๋ยวหนึ่งจะโอนให้คนละห้าพันโอนให้ห้าพันสิบคน โอนให้ห้าพันสิบคนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยคนดูใครที่ ใครที่เห็นเลขอะไรคอมเมนต์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยสามหมื่นสี่พันคนดูใครเห็นเลขอะไรคอมเมนต์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย สามหมื่นสี่พันคนดูใครเห็นเลขอะไรคอมเมนต์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย หนึ่ง ใครเห็นเลขอะไรคอมเมนต์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยสามหมื่นสี่พันสามร้อยคนดูสามหมื่นสี่พันห้าร้อยคนดูใครเห็นเลขอะไรคอมเมนต์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะใครกดติดตามกดถูกใจเพจที่ปักหมุดแล้วพิมพ์คำว่าติดตามแล้วมานะคะจะโอนให้คนละห้าพันสิบคน นะคะจะโอนให้คนละห้าพันสิบคนนะคะใครเห็นเลขอะไรคอมเมนต์มาเลยแม่ ใครเห็นเลขอะไรคอมเมนต์มาเลยนะคะสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยคนดู สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยคนดูนะคะใครเห็นเลขอะไรคอมเมนต์มาเลยใครเข้ามาแล้วนะคะขอคนละหนึ่งแชร์ใครแชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมาส่วนใครติดตามเพจที่หนึ่งปักหมุดกดติดตามกดถูกใจเพจที่หนึ่งปักหมุดแล้วพิมพ์คำว่าติดตามแล้วมาจะโอนให้คนละห้าพันสำหรับคนที่ติดตามแล้วนะสิบคนนะคะคนละห้าพันสิบคนนะคะห้าพันนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมากๆห้าพันเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมากๆนะคะสามหมื่นหกพันสองร้อยคนดูเข้ามาแล้วนะคะขอคนละหนึ่งแชร์ใครแชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมานอกจากให้แนวทางแล้วใครเห็นเลขธูปปู่เลขอะไรคอมเมนต์ขึ้นมาเลย ใครเห็นเลขธูปปู่เลขอะไรคอมเมนต์ขึ้นมาเลยใครปุขึ้น สวัสดีนะคะ สามหมื่นหกพันแปดร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดติดตามกดถูกใจเพจที่ปักหมุดกดติดตามกดถูกใจแล้วพิมพ์คำว่าติดตามแล้วขึ้นมานะคะจะโอนให้คนละ ห้าพัน สิบ คน สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย คนดู สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วเห็นเลขอะไรคอมเมนต์ขึ้นมาเห็นหัวแล้ว เห็นหัวตัวที่สามแล้วค่ะตัวที่สามหัวเลขอะไรเนาะหัวเป็นเลขอะไรเนาะ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย คนดูนะคะ สามหมื่นแปดพันสองร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาแต่ถ้าใครกดติดตามและกดถูกใจเพจที่ปักหมุดแล้วนะคะพิมพ์คำว่าติดตามแล้วพร้อมกับเลขบัญชีมาพิมพ์คำว่าติดตามแล้วพร้อมกับเลขบัญชีมา สามหมื่นแปดพันหกร้อย คนดูนี้กดติดตามกดถูกใจและพิมพ์คำว่าติดตามมานะคะติดตามแล้วมานะหนึ่งจะทักไปหนึ่งขอสิบคนนะหนึ่งจะปักหมุดสิบคนนะคะแล้วก็จะโอนให้สิบคนคนละห้าพัน ใครเห็นเลขอะไรคอมเมนต์มาให้หน่อยหัวแล้วหัวมาแล้วหัวเป็นเลขอะไรอ่ะหัวเป็นเลขอะไรอ่ะแม่หัวเป็นเลขอะไรอ่ะแม่ สามหมื่นเก้าพันสามร้อย คนดูเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมา ให้แนวทางเสร็จขอให้เงินต่อ ให้แนวทางเสร็จแล้วจะขอให้เงินต่อ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย คนดู สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย คนดูเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมาจะให้เงินต่อโอ้โห สี่หมื่นคน สี่หมื่นคนดูค่ะสวัสดีสี่หมื่นคนดูนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดสลิปการโอนเงินให้ดูนะคะ ที่บอกว่าไม่โอน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดสลิปการโอนเงินให้ดู อ่ะ ดูนะคะดูสลิปการโอนเงินค่ะวันนี้นั่งโอนมากี่สลิปแล้วค่ะอย่ามาบอกว่ากูโอนไม่จริงค่ะดูค่ะดูสลิปการโอนเงินค่ะดูสลิปการโอนเงินค่ะอย่ามาบอกว่ากูโอนไม่จริงค่ะเพราะกูนั่งโอนตลอดค่ะ อย่ามาบอกว่ากูโอนไม่จริงอย่ามาเล่นกับกูค่ะ ไอ้ธงสะบัดทองคำอย่ามาเล่นกับกูค่ะกูโอนจริงค่ะกูให้มากี่คนแล้วใครได้แล้วคอมเมนต์ขึ้นมาให้หน่อยค่ะเดี๋ยวโอนต่อไม่อยากเอาไม่ต้องเอาค่ะใครจะเอาคอมเมนต์มา อ่ะเลขธูปปู่แคปหน้าจอนะคะเลขธูปปู่แคปหน้าจอนะคะ ใครจะเอาขอหนึ่งแชร์แล้วแล้วพิมพ์เลขบัญชีมาค่ะจบ ใครจะเอาขอหนึ่งแชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมาค่ะจบใครไม่เอาก็คือไม่เอาไม่เป็นไรไม่เอาก็ไม่ไม่ได้ว่านะคะไม่เอาก็ไม่ได้ว่า ดูด้วยค่ะกูโอนไปกี่บัญชีกูโอนไปอีกกี่กี่คนแล้วดูด้วยค่ะดูด้วยค่ะว่ากูนั่งโอนไปกี่คนแล้ว แล้วค่อยมาบอกว่ากูไม่โอน ตลก กูโอนไปกี่คนแล้ว ไม่เอาก็ไม่ต้องเอาค่ะไม่ได้ว่าเลยไม่ได้ซีเรียสเลยไม่เอาก็ไม่ต้องเอาไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอาก็ไม่ต้องคอมเมนต์ขึ้นมาแค่นั้นเอง อ่ะ สามหมื่นหกพันหกร้อยคนดูใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งแชร์ใครติดตามเพจที่หนึ่งปักหมุดแล้วนะคะพิมพ์คำว่าติดตามแล้วขึ้นมานะเดี๋ยวขออนุญาตโอนนะคะขออนุญาตโอนให้ห้าพันบาทนะคะ ขอขึ้นผู้แชร์นะขอขึ้นผู้แชร์นะคะถ้าไม่ขึ้นผู้แชร์ไม่โอนนะคะเนี่ยลูกคนนี้ไม่ได้แชร์ อืม ไม่เอาก็ไม่ต้องเอาสิคะไม่เอาก็เรื่องของมึง กูไม่ได้ว่าเลยสิทธิ์ของมึงเรื่องของมึง อันนี้กูโอนก็เรื่องของกู ธนาคารกสิกร ศูนย์ห้าเจ็ด สาม ห้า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  หกสอง เดี๋ยวปักหมุดด้วยเดี๋ยวว่ากูตอแหล ทักไปถามเอา ทักไปถามเอาว่ากูโอนจริงไหม อืม ทักไปถามเอาว่ากูโอนจริงไหมสามหมื่น ทักไปถามเอา ว่ากูโอนจริงไหม เอาสามหมื่นคนดูทักไปถามเขาเอานะคะว่ากูโอนจริงไหมห้าพันบาท นะคะทักไปถามเอา เดี๋ยวว่ากูตอแหล ไม่เคยได้ไม่ต้องสารแน่ ว่าจะไม่ว่าจะไม่แล้วนะ เดี๋ยวพี่แก้วต่อกับหนึ่งเลย ทักไปถามเขานะคะว่าเขาได้ไหมนะคะห้าพันนะคะเขาแชร์ด้วย นะคะแล้วเขาก็ติดตามแล้วนะคะทักไปถามเขานะคะว่าให้จริงไหมห้าพันบาทโอนไปหรือเปล่าโอนจริงหรือเปล่าโอนทิปไหม ทักไปถามนะ โอเคไหมคะ อ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วเอ่อ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยคนดูใครเข้ามาแล้วกดติดตามเพจที่หนึ่งปักหมุดกดถูกใจกดติดตามเพจที่หนึ่งปักหมุดแล้วพิมพ์คำว่าติดตามแล้วขึ้นมาพร้อมกับเลขบัญชีนะคะพิมพ์คำว่าติดตามแล้วขึ้นมาพร้อมกับเลขบัญชีนะคะใครที่แคปรัฐบาลไทยไม่ทันเดี๋ยวให้แคปใหม่อีกหนึ่งรอบใครแคปรัฐบาลไทยไม่ทัน เดี๋ยวให้แคปใหม่อีกหนึ่งรอบ อ่ะ แคปหน้าจอนะคะใครแคปไม่ทันนะคะให้แคปอีกหนึ่งรอบนะให้แคปอีกหนึ่งรอบใครแคปไม่ทันนะคะใครแคปหน้าจอแล้วกดเลขหนึ่งขึ้นมาให้รัวๆเลยค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกดเลขหนึ่งขึ้นมาให้รัวๆเลยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจที่หนึ่งปักหมุดด้วยนะคะเพจพิรดาธนาโชติจินดาภาษาไทยและพิรดาธนาโชติจินดาภาษาอังกฤษนะคะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจที่หนึ่งปักหมุดด้วยนะคะเพจพิรดาธนาโชติจินดาภาษาไทยและพิรดาธนาโชติจินดาภาษาอังกฤษนะคะ บอกว่าโอนไม่จริงแจกไม่จริงแม่งดูสลิปกูเป็นตับเลยวันนี้กูโอนเป็นตับเลยแล้วบอกกูโอนไม่จริง
ตลกอีดอก มาถึงว่า
ยัง บอกว่าหนึ่งโอนไม่จริงดูดิ นี่นั่งโอนกี่เพจแล้วเป็นสิบคนแล้วแต่บอกว่าโอนไม่จริงพูดได้ไงสลิปเก่าให้ดูหน้าไลฟ์อย่างเงี้ย ฮัลโหลสติ ตัวเองก็ไม่ได้แชร์ด้วยนะไม่ได้นี่ด้วยนะแต่ก็อยากคอมเมนต์อยากมีบท อ่ะ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจที่หนึ่งปักหมุดด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจที่หนึ่งปักหมุดด้วย เออหักไปเลย